ในยุคที่เทคโนโลยีการรบพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เรือรบไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะทางทะเลธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ที่อัดแน่นไปด้วยขีปนาวุธ ระบบเรดาร์ล้ำยุค และพลังทำลายที่น่ากลัวระดับประเทศเขย่าได้ทั้งภูมิภาค ตั้งแต่เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดยักษ์ของสหรัฐ ไปจนถึงเรือพิฆาตความเร็วสูงจากญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ ทุกลำล้วนมีบทบาทสำคัญต่อสมดุลทางทหารของโลก เดี๋ยววันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้จะพาคุณไปสำรวจ 5 อันดับกองทัพเรือที่ถูกขนานนามว่าโหดที่สุดในโลก ทั้งด้านพลังการทำลาย ความล้ำสมัย และความน่าเกรงขามบนเวทีโลก มาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย กองทัพเรือที่ทรงพลังที่สุดในโลก มีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านน้ำของแต่ละประเทศ รักษาเส้นทางการค้าทางทะเล และแสดงแสนยานุภาพทางทหารในมหาสมุทร ในยุคที่การครองอำนาจทางทะเลกลายเป็นสิ่งจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ และอิทธิพลระหว่างประเทศ กองทัพเรือระดับแนวหน้าของโลกเหล่านี้ มีเรือรบล้ำสมัย เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดำน้ำ และระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น ขีดความสามารถของกองทัพเรือสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของแต่ละประเทศในการป้องกันตนเอง การสร้างอำนาจยับยั้งและการแสดงบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือน้ำลึกที่สามารถปฏิบัติการได้ทั่วโลก หรือกองเรือประจำภูมิภาคที่รับผิดชอบด้านอธิปไตยทางทะเลโดยเฉพาะ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปสำรวจกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยเน้นที่ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ขนาดของกองเรือ และบทบาทสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันดับแรก กองทัพเรือสหรัฐ ผู้ครองอำนาจทางทะเลระดับโลก กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา หรือ USN ถือเป็นกองทัพเรือที่ทรงพลัง และก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลก ด้วยกองเรือขนาด 232 ลำ ซึ่งรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ 11 ลำ เรือรบประจัญบาน เรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี และเรือดำน้ำที่ล้ำสมัย USN โดดเด่นด้านขนาดระวางขับน้ำรวม เนื่องจากเน้นการใช้เรือรบขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูง สามารถปฏิบัติการระยะยาวและเข้าถึงพื้นที่ทั่วโลกได้ นอกจากนี้ยังเป็นกำลังหลักในนโยบายทางการทหารของสหรัฐ ด้วยบทบาทในการสนับสนุนพันธมิตร รักษาเสรีภาพในการเดินเรือ และแสดงแสนยานุภาพในระดับสากล กองทัพเรือสหรัฐมีการปฏิบัติการในมหาสมุทรหลักทั่วโลก พวกเขาจึงมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศ และรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆทั่วโลกค่ะ อันดับที่ 2 กองทัพเรือของประเทศจีน กองทัพเรือที่ได้ชื่อว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยจำนวนเรือรบถึง 730 ลำ กองทัพเรือจีนได้กลายเป็นกองทัพเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในแง่ของจำนวนเรือ จีนได้ลงทุนอย่างมหาศาลในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพเรือ โดยเสริมกำลังด้วยเรือดำน้ำที่ทรงพลัง เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ เรือฟริเกต และเรือพิฆาตล่องหน การเติบโตของกองทัพเรือประเทศจีน สอดคล้องกับเป้าหมายระดับชาติในการก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทะเล โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ จีนกำลังสร้างกองเรือที่มีศักยภาพในการปฏิบัติการไกลนอกชายฝั่ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์และรักษาเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยค่ะ 3. กองทัพเรือรัสเซีย กองทัพเรือรัสเซียเป็นหนึ่งในกองกำลังทางทะเลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ด้วยมรดกทางการทหารที่แข็งแกร่งและความทะเยอทะยานในการเป็นมหาอำนาจทางทะเลระดับโลก ทำให้รัสเซียมีขนาดกองเรือรวมกว่า 1.26 ล้านตันเลยค่ะ ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิด แอดพูดว่าตัน ไม่ใช่ลำ หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงใช้หน่วยเป็นตัน ในบริบทของกองทัพเรือ โดยเฉพาะเวลาจัดอันดับความแข็งแกร่ง หรือเปรียบเทียบอำนาจทางทะเลระหว่างประเทศ โดยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าตันเนตหรือหน่วยวัดขนาดหรือความจุของเรือ ซึ่งก็คือน้ำหนักรวมที่เรือทุกลำในกองทัพเรือนั้นสามารถดันน้ำออกไปได้ หรือความจุขนาดรวมของเรือทั้งหมดค่ะ และเพราะอะไรตันจึงสำคัญกว่าจำนวนลำ ก็เพราะจำนวนลำบอกแค่มีเรือกี่ลำ แต่อาจเป็นเรือเล็กๆ น้ำหนักรวม ตัน สามารถบอกถึงขนาดและศักยภาพ เรือดำน้ำนิวเคลียร์หรือเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียว อาจหนักกว่ากองเรือเล็กนับ10ลำรวมกัน สะท้อนว่าแต่ละลำใหญ่แค่ไหน และรบได้หนักแค่ไหนค่ะ แม้จำนวนเรือจะไม่มากเท่าประเทศอื่น แต่กองทัพเรือรัสเซียก็มีขนาดรวมของเรือทั้งหมดกว่า 1.26 ล้านตัน แสดงถึงพลังทำลายล้างที่อัดแน่นในทุกลำเลยล่ะค่ะ โดยเขาจะเน้นการผสมผสานระหว่างเรือรบผิวน้ำ เรือรบติดขีปนาวุธ และเรือดำน้ำนิวเคลียร์ แม้จะไม่ได้มีจำนวนเรือมากที่สุด แต่กองทัพเรือรัสเซียมีบทบาทสำคัญในด้านการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกล เช่นเรือดำน้ำชั้นบอเร่และออสการ์ แม้จะเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านโลจิสติกส์และการเงิน แต่กองทัพเรือรัสเซียก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีบทบาทสำคัญในการแสดงแสนยานุภาพของมอสโก ในภูมิภาคอาร์กติก ทะเลบอลติก และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยล่ะค่ะ 4. กองทัพเรืออินโดนีเซีย ประเทศที่มีหมู่เกาะมากที่สุดในโลก ได้รับการปกป้องอย่างสำคัญจากกองทัพเรืออินโดนีเซีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีเรือรบและเรือดำน้ำรวม 331 ลำ เนื่องจากอินโดนีเซียมีเกาะมากกว่า 17,000 เกาะ การรักษาอธิปไตยของประเทศ การต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์ และการบังคับใช้กฎหมายทางทะเล จึงจำเป็นต้องมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง เพื่อดูแลช่องทางเดินเรือที่สำคัญ และช่องแคบมาลากา กองเรือของอินโดนีเซียประกอบด้วยเรือยกพลขึ้นบก เรือฟริเกต เรือคอร์เวต และกองเรือดำน้ำที่กำลังขยายตัว อินโดนีเซียยังคงลงทุนในการปรับปรุงกองทัพเรือให้ทันสมัย เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในภูมิภาค และแสดงออกถึงอธิปไตยทางทะเลของตนค่ะ และสุดท้ายอันดับที่ 5 กองทัพเรือเกาหลีใต้ กองทัพเรือเกาหลีใต้มีเรือรบรวม 227 ลำ มีความล้ำสมัยทั้งเรือสะเทินน้ำสะเทินบก เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้า และเรือพิฆาตที่ติดตั้งระบบเอจิส กองทัพเรือแห่งคาบสมุทรเกาหลีนี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องเกาหลีใต้จากภัยคุกคามในภูมิภาค โดยเฉพาะจากเกาหลีเหนือ นอกจากนี้เขายังมีการร่วมมือกับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ผ่านการฝึกซ้อมร่วมกันและภารกิจรักษาความมั่นคงทางทะเลระดับนานาชาติด้วย ปัจจุบันกองทัพเรือเกาหลีใต้กำลังพัฒนาไปสู่กองเรือน้ำเงิน หรือ Blue Water Navy ซึ่งสามารถปฏิบัติการนอกน่านน้ำภูมิภาค เพื่อรับใช้ทั้งภารกิจภายในประเทศและผลประโยชน์ของพันธมิตร ด้วยการลงทุนอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศ เช่นโครงการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินของตนเองค่ะ กองทัพเรือทั่วโลกไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ปกป้องน่านน้ำของตนเอง แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพทางเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ของประเทศ และบทบาทในเวทีโลก ในยุคที่ความมั่นคงทางทะเลหมายถึงทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และพันธมิตรระหว่างประเทศ และแน่นอนว่ากองทัพเรือไทยเองก็เป็นอีกหนึ่งกองกำลังสำคัญที่มีภารกิจมากกว่าที่หลายคนคิด ทั้งในด้านความมั่นคง การช่วยเหลือประชาชน และการปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกองทัพเรืออันดับต้นๆ และแข็งแกร่งที่สุดในโลก แอร์ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ